เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นช่วงปัจจุบันนี้ จะส่งผลกระทบถึงยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆรวมถึงข่าวคราวยูทูบเบอร์ที่จะทยอยกลับบ้าน ไม่รู้จะจริงเท็จแค่ไหน ยังไงแล้วก็ต้องคอยติดตามให้กำลังใจลุงกับป้ากันต่อไปสำหรับ สิบสอง คลิปนี้ ยอดวิวยอดไลค์จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรกกินตำกล้วยวันนี้ป้ามีคำพูดแปลกๆแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ มีอะไรกับกระดาษแผ่นเดียวแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สองพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ป้าพาทัวร์เมืองมุก ป้าลุกใหม่แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เดินตลาดอินโดจีน เจอสิ่งนี้เถ้าแก่ใจดีสุดๆแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว เก้าพันหกสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พบปะพูดคุย ยอดวิว หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่นสองพัน ไลค์ คลิปต่อมา วันที่สองแล้วนะ ลุงจะใส่ชุดไหน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา อาหารเช้าริมรั้ว เป็นเรื่องของข้าวเหนียวปั้นเดียวแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา มือใหม่ เริ่มสิ่งใหม่ๆกันแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา วันดีๆ ยอดวิว สี่พันหกร้อยแปดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมางานใหม่แม่ผู้ใหญ่จัดหนักจัดเต็ม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมาแกล้งอะไรลุงอีกหนอป้ารอบนี้จะเอาด้วยไหม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สองพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดีวันดียามบ่าย ยอดวิว หกพันแปดร้อยสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหกร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่มีจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด เก้าสิบล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน สองพันสองร้อยสามสิบแปด คลิป มาดูความแตกต่างกันครับ กับคลิปที่แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง จำนวนผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่มีจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน คน ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ จำนวนสมาชิกช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน คน ในส่วนของผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง มีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด แปดสิบแปดล้านเก้าแสนแปดหมื่น ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครั้ง ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้เข้าชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่มีจำนวนเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น ครั้ง ก็ไม่น้อยนะครับสำหรับการติดตามรับชมจากเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่สนใจคอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตน ซึ่งจะเห็นได้ว่า จากข่าวสาร ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของลุงและป้า จะเห็นว่ายอดวิว มีการลดลง แต่ยังไงแล้วในภาพรวมของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ตามการประเมินค่าของช่อง YouTube ก็ถือได้ว่ามีจำนวนผู้เข้าชม เป็นจำนวนมาก ซึ่งยอดวิวเหล่านี้ก็จะส่งผลถึงรายได้ของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ เมื่อเทียบกับช่อง YouTube อื่นๆแล้วก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ สำหรับช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลุงป้ากันต่อไปครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่คอยติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลสถิติช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย